กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ช่วงนะครับตัวเล่นเกมมายิ่งอยู่ในเกม Black Mesa กันเลยนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการระเบิดสัตว์ประหลาดไอไอสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออเออแล้วก็ อยากจะบอกนะครับว่าผมเนี่ยมี Discord นะครับ ก็เข้าเข้ามากันได้นะครับ ตอนนี้คนใน Discord ผมเนี่ยก็มี คือความจริง เอฟ ซี ที่เข้ามาเนี่ยมีประมาณสามคนนะแต่ว่าอีกคนหนึ่งพอดีเหมือนจะรหัส Discord เขาหายไปเนาะเออโอเค ก็ก็เข้าใจนะครับเออคนใน Discord ตอนนี้ก็มันน้อยอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไร ครับโอเคเล่นเกมกันดีกว่านะครับอ่าดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องลงไปข้างล่างครับเออลืมบอกว่า Discord เข้าเข้าทางหน้าโปรไฟล์นะครับโอเค โอ้โห แล้วข้างล่างผมลงไปผมจะเจอแล้วเนี่ย ท่านผู้ชม ถ้าเอเลี่ยนมันมาได้ผมน่าต้องเจออะไรที่ไม่ปกติแน่นอนนี่ไงไม่ปกติเองด้วยมี loading load loading loading เนี่ยโอ้โหว่าแล้วลงมาต้องเจอโอ้โหสารกัมมันตภาพรังสีแล้วก็ ซากเอเลี่ยนที่เราเพิ่งเผาไปเมื่อกี้นะครับโอ้โหอุ้ย อุ้ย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 ปืนใหม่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  ตอนนี้ผมเหมือนคนป่าเอ้ยตอนนี้ผมเหมือนคนยุคดึกดำบรรพ์ที่เพิ่งค้นพบไฟนะแต่ว่าอันนี้เป็นคนบ้าที่เพิ่งค้นพบปืนลูกโม่ครั้งแรกนะครับโอ้โห โอเค ลงไปปุ๊บลงไปว่ายน้ำขึ้นมาเออโอเค ทีนี้เราต้องว่ายไปทางนี้ แน่แน่เลย ว่าเราจะเจออะไรกัน หรือว่าเราจะเจอ สารกัมมันตภาพรังสีที่เยอะกว่าเดิม เป็นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นไปได้ อันนี้เปิดไม่ได้ อ่าน่านน่านน่านโอ้โหท่านผู้ชม ดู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  เน่เน่เน่มีสารกัมมันตภาพรังสีเพียบเลยไม่หนึ่งนะครับผมขอสำรวจแถวนี้ก่อน เอ้ย เอ้ยแม่งไม่เป็นไรไม่ไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวผมหาทางไปต่อดีกว่าดูการปากูสุดโหด โอ้ยตรงนี้เป็นโซนก่อสร้างนะครับโอเค ปลอดโอ้โหกำลังจะพูดเลยว่าปลอดภัยจากกัมมันตภาพรังสีแล้วช่างมันเถอะโอเค ต้องทำอะไรต่อวะลงมาข้างในเหรอข้างในก็มีเฮดแคปเดี๋ยวก่อนเออ ตายแล้ว อืมมัน มันขาดการเชื่อมต่อกันแป๊บหนึ่งนะครับผมต้องทำการเชื่อมบลูทูธแป๊บหนึ่งนะครับมันเพราะมัน อ่ะมันมันไม่เชื่อมมันมันไม่เชื่อมมันแต่ผมต้องเชื่อมบลูทูธ อ่านี่นี่นี่
The Bluetooth device is ready to pair.
เคียกระโดดอึ๊บโอเค อีกกระโดดอีกทีอ่าได้ละ ทีนี้เราก็ไปกันต่อ โอเค โอ้ยได้ปืนลูกโม่มันเท่จริงๆเว้ยรู้สึกเหมือนจอห์นอะไรวะ อาเธอร์มอร์แกนอ่าใช่จาก Red Dead Redemption ไปกันต่อครับมุดท่อมุดท่ออุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย เอ้า โอ้ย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  yes แม่ของใหม่ว่ะโอ้โห ได้ของใหม่เพียบเลย ท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ท่านผู้ชมโอ้โหคอมคอมคอม ไม่ใช่คอมโน้ตบุ๊กนะครับโอ้โหพ่นไฟได้ด้วย โอ้โหยิงไม่เข้าด้วย บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว โอ้โห เชี่ยยังโหดอ่ะ ท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โห ปาระเบิดปาระเบิดเครื่องระเบิดตูมตามตูมตามท่านผู้ชม โอ้โหเอาละโดนเผาโดนเผา โอ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยครับไปเลยนะครับขอสงบสติอารมณ์ก่อนเดี๋ยวหาอะไรเล่นก่อนอ่านี่ช่วยได้เยอะเลย อะไรเนี่ย อะไรวะหมาหมาหมูหมากากาไก่หมาเออครับกลับมาเล่นไอ้ Black Mesa ดีกว่าหายหัวร้อนไปเยอะเลยโอ้โห เป็นการต้อนรับที่ดีมากเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โห นายนี่ต้อนรับได้โคตรร้อนแรงเลยว่ะเออแม่งหัวใจแทบวายโหเพื่อน วันหลังนี่ต้อนรับกันแบบชิวๆนะเออแบบเล่นเล่นเบาๆหน่อยนะเออแม่งเอากะเอาตายเลยโหเพื่อน โอ้โหโอ้โห กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มไม่ได้ ไอ้นี่มันน่าจะแพ้ไฟฟ้านะครับอ่าโอเคขึ้นมาทางนี้ดีกว่า เฮ้ยมึงอย่ายิงไฟเฮ้ยพูดไม่ทันขาดคำไอ้นี่แม่ง ครับดูสิเราจะเจออะไร อ่าน่ะมาถึงก็ต้อนรับกันโคตรดีเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เพื่อนยาก ใจเย็นๆเพื่อนโอ้โหระเบิดตุ้มตามเลยเป็น ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิ ไม่เอาดิ โอ้ตกใจหนึ่งเลยตัวเมื่อกี้ท่านผู้ชมโหผม ผมผมเกือบจะแบบ ผมเกือบจะกดออกเกมแล้วเมื่อกี้อ่าโอ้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  เอ้ย มันเล็งได้มันเล็งได้นี่นี่แต่ว่าผมว่าผมกดยิงปกติดีกว่าเออเล็งมันเล็ง เล็งแล้วมันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะเออ โอเค ไหนดูสิเอ้ย โอ้พระเจ้า นาย นายรู้นายรู้ไหมว่านายเกิดโดนยิงหัวแตกไปแล้วนะนายฟังฉันให้ดีนะ นายเนี่ยต้องทำให้พลังงานเนี่ยมันกลับมาให้ได้นะและแล้วมันจะมีรถไฟเนี่ยพาเราขึ้นไปข้างบนได้ฉันน่ะก็อยากจะลองเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นทางมันจะใช้เวลานานที่ไปที่ห้องควบคุมได้อะแล้วก็มันมีอะไรบางอย่างขวางทางไว้ด้วย จริงเพื่อน มันมีอะไรบางอย่างขวางทางไว้เพื่อนมัน ใหญ่โตมโหฬารมากๆโอ้โอ้โหอ๋อนี่ไง เออ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจะพยายามทำเพื่อนนายเองมาครับลงไปเจออะไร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 ลงไปเจอเฮดแคปตูมตูมตายโอเคโอ้มันภาคอะไรของเราวะเนี่ยอ้าวอ้าวมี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 เออ โอเค ตัดเลยดีกว่าตัดเลยดีกว่าระหว่างทางก็เจอมากมายครับโดยเฉพาะไอ้เนี่ยมันพูดไม่จบเลย อะไรเนี่ยไอ้เอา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  คือผมจะพูดว่าไอ้พวกพลังโกงุนนี่มันโผล่มาไม่หยุดเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรแม่งระเบิดตายไปละ อุ้ยเจออีกแล้วสารกัมมันตภาพรังสี โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกไม่ได้ออกได้ละ ท่านผู้ชม เข้าอู้เชีย ลูกสองเออ ตายยัง โอเคมันตายแล้วเดินมาปุ๊บเจออะไรต่อเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวโอ้ โอ้สวัสดีเพื่อน เออหัวแตกอุ้ยตัวไม่ใช่หัวแตกนี่ตัวแตกเลย เดี๋ยวแสดงว่าตรงนี้มีทหารเยอะแน่เลยเคลี้ยงระเบิดไปก่อนฮึบ เอ้ย เรียบร้อย เอาไม่โดนเหรอไม่โดนโอ้โหแม่ง เอ้าระเบิดแม่ง เอ้ยตายเลยดิวะ เออโอเคเรียบร้อย ทีนี้ โอ้โอ้มีที่ฮิวมีที่ฮิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหใส่แว่นเขียวมาเลย ใส่ night vision goggle ด้วย โคตรเท่อะ แต่ว่าก็น่ากลัวอยู่ดี เห็นปะลูกโม่เอาลูกโม่กัน มีไหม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  ไม่มีตรงนี้เปิดไม่ได้อืมเดินชิวๆเดินชิวๆ ไม่ชิวไม่ชิวเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เครื่องระเบิดมา อุ้ยอย่าอย่าเว้ยอย่าระเบิดพร้อมกันระเบิดพร้อมกันโอเคระเบิดพร้อมกันระเบิดพร้อมกันเยี่ยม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 แล้วคนเป็นใจอุ้ย
I got this!
เออปังปัง ปังอือหืออือหือ เอ เอ็ม โคตรกากทุกคนครับนี่คือสาเหตุที่ผมถึงแพ้ Valorant บ่อยๆนะครับ เล่น Chamber แม่งโอ้โหยิงไม่โดนสักทีนะครับเออนี่คือสาเหตุที่ผมแพ้ Valorant บ่อยๆนะครับเพราะว่าผมแม่ง เอ เอ็ม แม่งไม่ดีนะครับเออพี่ชายคนเลิกเล่น Chamber หุบปากไอ้เหี้ยไหมได้เกาะได้เลื่อนมาเพียบเลยนะครับ อ่าอุ้ยอุ้ย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ ยิงระเบิดแม่งตุ้มเรียบร้อย ตายแล้วตายแล้วโอเค ชิวๆชิวๆเออ ชิวๆเก็บรัวๆเออลงมาได้กันต่อ ปึ๊บลงไปเหมือนจะเป็นห้องทดลองสักอย่างครับ โอเคต้องกระโดด กระโดดข้าม อ้อปลากลัวอย่างโหด อ่า ลงมาเจออะไรต่ออุ้ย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  อืมดีนะไม่ดีนะมันไม่โผล่มากันหลายตัวไม่งั้นแม่งโอ้โหอ่าอ่าน่าน่าน่าพูดไม่ขาดคำเฮ้ยใจเย็นๆอ้า อุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีเปล่าวะมีเปล่าวะอ่ะครับผมลงมาอีกทางหนึ่งนะครับ มันมีทางหนึ่งให้ลง ตรงนี้เป็นห้องอะไรวะ อ๋อ อะไรเนี่ย อ๋อมีอันนี้มันไม่ทำงานมีอันหนึ่งไม่ทำงานเคเค รับทราบครับเพื่อนรับทราบเดี๋ยวลงไปเปิดให้ลงมาแล้วเจออะไรโอ้โหท่านผู้ชม ถ้าน้ำท่วมแบบนี้แล้วมันเครื่องมันไม่เครื่องไม่พังก็แปลกนะครับเออโอเค อ่ะกล่องมันติดนะครับอ่าทำงานได้แล้ว อันนี้ก็ชิวๆเพื่อนเออมาเดี๋ยวพวกเรากลับขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะครับโอเค ทีนี้ก็กดลิฟต์ ปึ๊บ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห jump scare jump scare โอ้โหนาย surprise attack โอ้โหนายเซอร์ไพรส์เรากันแบบนี้เหรอเพื่อนเป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบ น่าตกใจมากๆเป็นการเซอร์ไพรส์ที่แม่งกะเอาตายเลยอะ เยส โอเคมีเปล่ามีเปล่ามีแน่ๆมีแน่ๆนั่นไงนั่นไงนั่นไงเออเออตายตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งอุ้ยโอ้โหมาใกล้เลยอืมตายเรียบร้อยตรงนั้นมีมีมีเอาปืนรัวไปกินเออตาย มีไหม มีอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วแหละโอเค เหมือนเราไม่ต้องไปตรงไอ อ่าสัตว์ประหลาดตรงนั้นต่อครับที่มันเป็นสัตว์ประหลาดไฟฟ้าอุ้ยแต่ตรงนี้มีมีมี เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คำสาปวาโลแรนต์มันเล่นผมอีกแล้วโอเคไม่เล่นละ ไปกันเลยเดี๋ยวเราไปตรง สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆบึ้มๆนั้นกันเราจะได้ไปเปิดกระแสไฟฟ้าใส่มันนะครับ กลับมาแล้วเพื่อน เป็นไงบ้าง
I'm never gonna make it.
โอ้ฉันทำมันไม่ได้แน่เลยอ่ะเออ
Go on.
เฮ้ยเพื่อนร้านทำได้นายต้องไปโดยที่ไม่มีฉันนะโอ้
I'll just slow you down.
ฉันจะ ฉันจะเป็นภาระให้นายนะสิอืมก็ก็เข้าใจได้เพื่อนมันก็จริงอยู่แหละนายบาดเจ็บสาหัสเลยเนี่ยเดินนั้นก็ไม่ไหวแล้วโอ้โหแล้วเลือดเลือดแม่งอาบเลยอะท่านผู้ชม มาเลยเพื่อน เดี๋ยวฉันจะทำเพื่อนนายเอง ไปเปิดกระแสไฟฟ้าโอ้ไฟเผาโอ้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  เอ้ยขึ้น ขึ้นเดี๋ยวก่อนตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้ฮึบ มี อย่าเผาเพื่อนอย่าเผาอย่าเผาหยุดเผาหยุดเผาหยุดเผาก่อนหยุดเผาก่อน ขอเติมก่อนขอเติมเกาะหน่อย ขอเติมก่อนหน่อยนะ เออ เร็วดีวะ อันนี้เลือด นี่เติมเลือดกดกดปุ่มกดปุ่มระเบิดระเบิดระเบิดตูมอ้าว เรียบร้อยครับ เราชนะเราชนะบอสตัวที่สองนะครับท่านผู้ชม มันมันจะเรียกว่าบอสนะมันมันเพราะมันแบบมันก็โหดอยู่นะเออก็เรียกว่าบอสก็ได้อ่ะ mini boss ก็ได้เออ mini boss นะครับ เย้ โอ้โห แตกเป็นเสียงเสียงเลย เคสท่านผู้ชม ไอ้ขาแม่งบังโอเค ขอบคุณมากเลยเพื่อนขอบคุณที่ช่วยเปิดทางให้เราโอเคทีนี้เราจะเราก็จะผจญภัยโดยที่ไม่มีนายอีกแล้ว บ๊ายบายนะเพื่อนขอบคุณนะเว้ย ขอบคุณมากเพื่อน โอเค ทีนี้ เราก็ต้องเดินทางกันต่อไปนะครับ เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามช่วยเหลือคนเนาะเออแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับเออมันขึ้นอยู่กับตัวผมเองนะครับว่าช่วยไม่ช่วยนะครับ โอเค มานี่มาเจออะไร โอ้ก็มันเจอยามอีกนี่หว่าเอ้ยคนนี้เขา ปลอดภัยนี่
It's Freeman, right?
เฮ้ยคุณคือฟรีแมนใช่ไหม
Hold on a sec. Scientist
รอก่อนนะ
to give you a message.
ผมมีมีนักวิทยาศาสตร์ให้เขา มีฝากข้อความมา
You're supposed to take that old rail system up to some sort of satellite.
ให้น่ะ คือ คุณเนี่ยต้องไปที่รางเก่านะแล้วเราต้องไปที่อ่า โอเคนะครับ คือเขาบอกว่าเท่าที่ฟังเมื่อกี้ครับ คือผมต้องไปทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับจรวดนะครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์สองคนนะครับ ที่เป็นคนแก่ๆเนี่ยที่เราเจอกันตอนแรกนะครับ ก็คือเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเรามากนะครับคือแบบเป็นห่วงจัดเลยนะครับ แล้วคือเราเนี่ยต้องเป็นคนที่จะต้องไปปล่อยจรวดเองอีกแล้วจรวดเจอจรวดอีกแล้วรอบนี้จะเจออะไรอีกวะเออแม่งโคตรน่ากลัวเลยเจอจรวดอีกแล้วเนี่ยแม่งไม่อยากกลับไปเจอไอ้ตัวปลาหมึกยักษ์อะไรอีกแล้วนั่นน่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนอะแล้วก็เออนะครับ ผมมีเซิร์ฟเวอร์ Discord แล้วก็อย่าลืมเข้าด้วยเนาะโอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ขอบคุณมากนะครับ